เราทุกคนซ้อมตกนรกกันมาแล้วระยะหนึ่งนะคะ อากาศร้อนจริงๆค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่านี่คือร้อนที่สุดเท่าที่เคยสัมผัสมา เตรียมใจเอาไว้เลยนะคะ เพราะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกจะร้อนขึ้นได้กว่านี้อีกค่ะ รายงานจาก WMO หรือองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกระบุว่ามีโอกาสถึง 66% ที่โลกจะร้อนขึ้น 1.5 องศา เมื่อเทียบกับช่วงก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม ภายในช่วงปีใดปีหนึ่งในอีก 5 ปีข้างหน้า ก็คือตั้งแต่ปีนี้ 2023 ไปจนถึงปี 2027 ใช้จุดตัด 1.5 องศา เพราะนักวิทยาศาสตร์มองว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่จะนำมาซึ่งหายนะ และมีโอกาสถึง 98% ที่อย่างน้อย 1 ใน 5 ปีนี้ รวมถึงทั้งช่วงเลย 5 ปี จะร้อนที่สุดเท่าที่โลกเคยสัมผัสมา ที่มีโอกาสร้อนขึ้นเร็วขึ้น ก็เพราะกิจกรรมของมนุษย์ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก และภาวะเอลนิโญในปีนี้ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เลขาธิการของ WMO Professor Petteri Taalas กล่าวว่ารายงานชิ้นนี้ไม่ได้หมายความว่าอุณหภูมิโลกจะทะลุเกิน 1.5 องศาไปตลอดกาลกลายเป็นภาวะถาวรนะคะ แต่ WMO ต้องออกมาเตือนค่ะว่า โลกจะทะลุความร้อนแบบนี้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ถี่มากยิ่งขึ้น เอลนิโญจะเกิดขึ้นในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า บวกกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของมนุษย์ จะทำให้อุณหภูมิโลกพุ่งแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ WMO เตือนว่าโลกร้อนจะส่งผลต่อสุขภาพ ความมั่นคงทางอาหาร การบริหารจัดการน้ำและสิ่งแวดล้อม เราจึงต้องเตรียมความพร้อมรับมือ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์นะคะว่า โลกจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ เราจะห่างออกไปเรื่อยๆ จากสภาพอากาศที่เราคุ้นเคย